สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะเดินทางจากชัยภูมิ ไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
อันนี้ประตูเมืองอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นชื่อประตูท่าแพครับ
ประตูท่าแพ
ถ้าเที่ยวได้มาแบบเร็วกว่านี้หน่อยจะพารอบปุ๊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 บ กินขนมหวาน นี่ไงย่านฝรั่ง
อ๋อ เรามีโซนนี้
คนนี้คนจีนจะเที่ยวอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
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 แต่ก็มีเดินอยู่มันก็จะเหมือนว่าเป็นขับแบบเฉพาะแบบกลุ่มของเขาด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ถ้าโซนเนี้ยจะเป็นฝรั่งเดินเที่ยวอะไรกันเยอะ
คูเมือง
อันเนี้ยอยู่ฝั่งในเมืองละ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งในเมืองนะ
ถ้าฝั่งนั้นล่ะ
ถ้าฝั่งนอกนี่เป็นนอกเมืองหมายถึงว่าเมื่อก่อนอะ
อ๋อ อืม
เนี่ยอันนี้คือในกำแพงเมือง
อืม
ในเมืองเชียงใหม่สมัยแรกๆเลย
เนี่ย กำแพงเก่าใช่ไหม
อืม
ใช่นี่ไง
แล้วอะไรนกพิราบมันจะมาอยู่แถวนี้
โนพิลาอยู่ข้างหน้าที่มันมีลานอะ
อ๋อ
เมื่อก่อนตอนแรกเขาเนี่ยกำลังทำเรื่องว่าจะให้แบบมาขายของเนี่ยเขาก็แบบไม่อยากจะให้ลานมันเสียไง
อืม อืม
เพราะเวลามีกิจกรรมหรือว่ามาถ่ายรูปตรงนี้มันเป็นแบบ จุดที่เหลือจุดเดียวของเชียงใหม่
เพราะว่า จุดขายของเชียงใหม่คือ โรงแรมสวย
ใช่บรรยากาศมันได้ถ้าอยู่ในช่วงพอดีนะ
ครับ
อืมมอไซค์
ครับ เนี่ยผมเห็นว่าโอ้โหไม่เคยเห็นโรงแรมสวยเลยขนาดนี้เลย
แล้ว
ที่ผ่านแบบ
<laughs>
ที่แบบแต่งแบบเต็มที่เลย
เออแต่ถ้าเป็นโซนในนั้นอีกหน่อยก็จะมีอีกแบบหนึ่งอะ ส่วนมากมันจะขายที่พักแหละอย่างที่มิ้งบอกอะ
มีไหม
นี่ไงร้านขนมโอ้โหต่อแถวขนาดนี้
อ๋อเหรอ
เปลี่ยนไหม
โอ้พี่
หรือเรา
ออกปะ
ฮะอยากต่อไหม
หรือจะไป
ต่อดูสาวได้นะ
ร้านนม อ๋อเหรออ๋อยังไง
มันมีร้านอื่นไหมพี่
หรือจะเราจะไปร้านเราไปร้านนั้นก็ได้บอย
เออเออ
ไปร้านอะไรนะร้านมนอ่ะ
อ่าได้เนาะเอาชิวๆดีกว่าเนาะ
กินนม ใช่อ๋อเนี้ยเหรอมันเป็นร้านแบบเนี้ยแล้วคนต่อซื้อเหรอเนี่ย
ใช่
แล้วไม่ใช่คนต่อนั่งเหรอ
คนต่อซื้อว่าต่อนั่งก็ไม่รู้
ต่อคิวซื้อแบบขนมหวานเนี่ยนะ โอ้โห
อ่ะเราดูหน่อยไอ้นุ่นก็ชอบไอ้นุ่นมันบอกว่าร้านนี้ก็โอเคเลย
อ๋อเหรอ มันเป็นของหวานอะไรแบบของหวานแบบพวก
ของหวานเออนี่ไง
โอ้
ทั่วไปเงี้ย
อ๋อ
เขากินกันเป็นแบบ
อืมนี่ไง
ผมไม่ได้กินของหวานที่ผมกินดูสาว
อืม เหรอ
อืมเอาบรรยากาศใช่ไหมล่ะ
งั้นไปร้านนมก็ได้นิ้งเดี๋ยวกูเลี้ยงร้านนม
ครับผม ไอ้ร้านเลี้ยงจริงเปล่า
เออเดี๋ยวกูเลี้ยงนม
มางั้นเรากลับหาในเมืองแล้ววกเข้าไปตรงนู้นแล้วกันอ่ะไหนๆก็มาในคูเมืองแล้วเนาะ
ครับ อืม